สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถไถพรวนร่องอ้อยค่ะ ติดตั้งอุปกรณ์เสริมเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้องคะ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆเด้อค่ะ มื้อนี้ติดตั้งอุปกรณ์เสริม เพื่อใส่ปุ๋ยนำค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ตรงท่อตรงนี้ก็คือปุ๋ยจะไหลออกมาตรงท่อตรงนี้นะคะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศค่ะ ถ้าให้ใส่ปุ๋ยให้นำจั่งซี้ค่ะพี่น้องก็ไร่ละสามร้อยบาทนะคะ ถ้าไถพรวนร่องอ้อยซื่อซื่อบ่ใส่ปุ๋ยก็ไร่ละสองร้อยห้าสิบค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกค่ะพี่น้อง พายุเข้า เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้ามืดฟ้าครึ้มค่ะพี่น้องคะ จักสิถ่ายได้จักคลิปนะคะพี่น้อง จักสิเฮ็ดได้หลายส่ำใดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ถ้าหายไปก็คือฝนตกพายุเข้าแรงบ่สามารถเฮ็ดงานได้นะคะพี่น้อง ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม การกดไลก์กดแชร์นะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ นี่ก็คือการไถพรวนร่องอ้อยค่ะพี่น้อง พร้อมกับใส่ปุ๋ยไปนำค่ะ ใส่ปุ๋ยไปพร้อมแล้วก็เป็นการไถพรวนไถกลบปุ๋ยพร้อมนะคะพี่น้องคะ
ตัน ตันพอ พอตันพอตัน
อ๋อท่อตัน
ทันปลายท่อ ดินเขาอั้น ครับ อั้น ที่ได้บ้านใครอยู่